สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิว Post Reel IG กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KM Social ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับ กลายเป็นเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูนะครับต่างๆรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องนี้นะฮะสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะฮะก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับผม โดยในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็น ประวัติการเติมเงินนะครับของเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่ายเงินนะครับ QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมเลื่อนมาบริเวณ IG นะครับผมแล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดวิว Reel นะครับผม มาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วเลือกกันได้เลยนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของ Post Reel ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่100นะครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 2,000 กว่าล้านเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า IG นะครับในวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับด้านขวาสุดนะครับผมก็จะมียอดวิวอยู่ที่705วิวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่โพสต์ Reel นะครับมา copy link post นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 วิวเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับ 1,000 วิวแค่3 บาทเองนะครับเพื่อนๆถูกมากๆเลยนะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดส่งมาแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับหรืออยากจะดูประวัติออเดอร์นะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยนะฮะในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับผมโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะออเดอร์จะอยู่ด้านขวามือนะครับผมขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะครับผมส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับผมพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับผม เพื่อนๆมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับ ก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับ ปัญหาออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นๆนะครับผมมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2นะครับ มาใส่เลขออเดอร์ที่ช่องที่ 3 แล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับ ว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆสามารถแคปรูปภาพได้ทันนะครับ ตอนเกิดปัญหานะฮะก็สามารถแนบไฟล์หรือ add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับผมที่ attach file ตรงนี้นะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมา copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะฮะเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 3%นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับในโพสต์ที่เราเพิ่มไปนะครับตอนนี้มียอดวิวที่ 705 วิวนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ 705 วิวนะครับผม ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 1,438 วิวแล้วนะครับกำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่คงจะถึงยอดที่เรากดกันไว้แล้วนะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะฮะอ๋อ ไม่ต้องข้ามแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น 2,300 วิวนะครับเพื่อนๆ โอ้ใช้เวลากันไม่นานเลยนะครับทำงานกันรวดเร็วมากเลย ค่าบริการก็ถูกนิดเดียวเองนะครับกับ700 กว่าวิวนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,300 วิวแล้วนะครับเพื่อนๆก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับ ก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะครับ สวัสดีครับ